ซัมซุงเตรียมเปิดตัว สมาร์ทโฟนจอพับ สาม ตอน ครั้งแรกบนเวที APEC เกาหลีใต้การเงินธนาคารไลน์ทูเดย์ อัปเดต สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่ นาที เผยแพร่ สิบสาม นาทีที่แล้ว ซัมซุงเตรียมเปิดตัว สมาร์ทโฟนจอพับ สาม ตอน ครั้งแรกบนเวที APEC เกาหลีใต้ ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่ Apple เตรียมเปิดตัว iPhone พับได้ในปีหน้า วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที สำนักบลูมเบิร์กรายงานว่า ซัมซุงเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟน จอพับ สาม ตอน trifold smartphone รุ่นใหม่ที่ทั่วโลกจับตามองในช่วงการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC APEC Summit ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ปลายเดือนนี้ แหล่งข่าวระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้จะเป็นเครื่องแรกของซัมซุงที่มีบานพับ สอง จุด ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งแบบโทรศัพท์ทั่วไป และแบบแท็บเล็ตขนาดใหญ่เมื่อกางออกเต็มที่ โดยจะถูกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการเทคโนโลยีล้ำสมัยของเกาหลีใต้ ซึ่งจัดขึ้นข้างงานประชุมสุดยอดผู้นำ สำหรับซัมซุงงาน APEC Summit ที่เมืองคยองจูครั้งนี้ถือเป็นเวทีระดับโลกในการโชว์นวัตกรรมที่บริษัทหวังจะใช้ย้ำภาพลักษณ์ในฐานะผู้นำด้านวิศวกรรมเทคโนโลยี โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาซัมซุงและหัวเว่ยถือเป็นสองบริษัทหลักที่ผลักดันเทคโนโลยีจอพับได้เข้าสู่ตลาด โดยหัวเว่ยเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับ สาม ตอนรุ่นแรกของโลกในจีนเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่ซัมซุงกำลังจะใช้โอกาสนี้ผลักดันเทคโนโลยีดังกล่าวสู่ตลาดโลก แหล่งข่าวระบุเพิ่มเติมว่าผู้ร่วมงานประชุม APEC จะไม่สามารถสัมผัสหรือทดลองใช้เครื่องได้ เพราะซัมซุงจะนำเครื่องต้นแบบมาจัดแสดงภายใต้กระจกนิรภัย ส่วนกำหนดเปิดตัวเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในสิ้นปีนี้ ตั้งแต่ซัมซุงเปิดตัวโทรศัพท์พับได้เครื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลาดสมาร์ทโฟนจอพับได้ก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นสนามแข่งขันของผู้ผลิตจากจีน แทบทุกแบรนด์ล่าสุดซัมซุงเปิดตัว Galaxy Z Fold เจ็ด รุ่นที่ เจ็ด ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้รับเสียงตอบรับดีจากผู้บริโภคด้วยดีไซน์ที่บางและเบากว่าเดิม ขณะที่การแข่งขันในตลาดนี้มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นอีกในปีหน้าเมื่อ Apple อินค มีแผนเปิดตัว iPhone แบบพับได้รุ่นแรกของตนเอง